สวัสดีนะครับในซิลมิคิงทุกท่านกลับมาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับนะกับช่องของพี่คิงเช่นเคยนะครับนะอ่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพี่คิงกันด้วยนะมาแจ้งโกไทม์รอบนี้กันก่อนมาอ่าเรามารอบค่ำอีกแล้ววันนี้นะมาสองทุ่มวันนี้ PG สี่เกมโจ๊กเกอร์สี่เกมแพ็กเมติกอย่างละสี่เกมนะครับนะในนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงย้ำว่าแค่เปอร์เซ็นต์การแตกสูงนะแต่ไม่ได้แตกร้อยเปอร์เซ็นต์นะเออก็เลือกเกมที่เราถนัดกันก่อนแล้วกันนะครับนะมาพี่คิงเลือกเกมตลาดน้ำมานี้ของชอบในช่วงนี้พี่คิงค่อนข้างจะหลงรักเจ้าตลาดน้ำเลยมาทุกรอบรู้สึกว่า happy อยู่นะเอออย่างน้อยก็ได้นิดๆหน่อยๆกลับไปนะมาให้ดูบรรยากาศในกลุ่มสักนิดนึงพี่ เฮ้ย แรปเกินนะโกแบงค์เพิ่งจัดกิจกรรมกันไปนี่ในกลุ่มเรานี่ทุกคนมาร่วมสนุกกันเห็นไหมนี่สองทุ่มเลยเห็นไหมสองทุ่มสดๆร้อนๆเลยเนี่ยนะอ่ะนี่ก็ยินดีกับผู้โชคดีทั้งห้าท่านด้วยนะครับนะวันนี้เราแจกกันห้ารางวัลนะเออใครที่ได้รับรางวัลก็ยินดีด้วยนะเดี๋ยวพี่คิงก็จะมาแจกเหมือนกันนะเดี๋ยวบอกวันอีกทีนึงในกลุ่มนะคนที่ไม่อยู่ในกลุ่มก็ดูคอมเมนต์เอาแล้วกันนะครับนะอ่าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมสำหรับในกลุ่มของเราแบบ entertain กันนิดๆหน่อยๆนะเวลาแบบมีตรงมีแตกมาบ้างก็จัดกิจกรรมแบบนะเพื่อความสนุก เขาเรียกว่าไงวะเออเพื่อความบันเทิงภายในกลุ่มนะโอเคบรรยากาศในกลุ่มก็ประมาณนี้ก็จะมีการแจ้งเกมรวมถึงพูดคุยกันว่าเกมไหนมาดีอยู่หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆนะเพื่อนๆก็แคปมาลงมาบอกเนี่ยอ่าคนที่ไม่รู้เล่นเกมไหนก็ดูตามโกไทม์หรือดูตามเพื่อนๆในกลุ่มก็ได้นะเออแล้วในกลุ่มเราก็จะมีการจัดกิจกรรมมากมายนะสำหรับเฉพาะกิจกรรมในกลุ่มเท่านั้นนะช่วงนี้นะอ่ะประมาณนี้คนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยมาพี่คิงลอง test ตลาดน้ำรอบนี้ดูสักหน่อยสิวันนี้เสียไปสองรอบไปนะ ได้กิเลนมาเมื่อเช้าไปลองแดจังกึมมาไม่จ่ายโดนกลับไปห้าร้อยเมื่อกี้ไปต่อมาจองหนึ่งก็ไม่จ่ายเหมือนกันเออเนี่ยมารอบนี้เอามาอีกนิดนึงนะถ้าไม่จ่ายวันนี้เราพักกันแล้วมาลองดูกันมา อ่ามาห้าร้อยนะรอบสุดท้ายของวันนี้เออ ไม่รู้เป็นยังไง แต่สถานการณ์ดูไม่ค่อยสู้ดีเลยเป็นประจำเวลาที่เราแตกก้อนใหญ่ๆมาแล้วต้องแดกกูคืนรัวๆไม่รู้เป็นอะไรนะแต่พูดเลยว่าเดือนนี้ไม่ใช่แค่เดือนนี้นะสองเดือนเต็มๆแล้วที่พี่ไม่แตกหมื่นเลยนะ ไม่รู้เป็นเวรเป็นกรรมอะไรของกู แต่ก็ได้อยู่มอถือว่าเดือนนี้ก็นะได้อยู่รอบละนิดกระจุมกระจิ๋มกระจุมกระจิ๋มก็ยังถือว่าได้อยู่นะแต่ก็ไม่มีช็อตแบบโบ๊ะบะอะไรเหมือนชาวบ้านเขาก็ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน กูได้แค่นี้แหละเออใครมีวิธีทำให้กูแตกหมื่นก็บอกกูด้วย เดี๋ยวกูก็มาแจกถ้ามึงทำให้กูแตกเฮ้ย ตึ๊บตึ๊บ กูซื้อเองก็ได้มาจบๆเออ ยึกยักอยู่นั่นแหละคนมันโอ้มีความหวังทุกทีเลยเปิดมา scatter ไม่เคยจะเข้าให้เราเลยนะอย่างน้อยต้องไปรอบสองอะไรเงี้ย ป้าบเคมา มีช่องสามได้เจอยู่ มีอะไรได้มะนาวอ่ะคิว combo ไปก่อนก็ได้ combo เก็บคุณมาก่อนลูกพ่อคิวเอ้ยบัฟมายังไงเอหูสวยดอกนี้อือไปอยู่แถวหลัง เออหูเก้าร้อย โอ้ โอ้ โอ้มะม่วงดอกนี้เก้าร้อยกว่า โอ้ย โอ้วายไปอยู่แถวหลังแม่งยังฟลุกดู โอ้ดอกนี้เป็นพันเลยดูโอ้ เฮ้ยไม้แรกมา เฮ้ยอึ้งแป๊บ เฮ้ย โอ้ แล้วที่เหลือเนี่ยมึงว่าวทิ้งหมดเลยนะเจเออมีอะไรอือ โอ้โหนี่ถ้าไม่ได้ช็อตเมื่อกี้ไว้นี่คือไม้นี้ตายแล้วนะบอกก่อนดูจริงไม่คำนวณเลยเนี่ย ดู อือ อือพูดจริงดู โอ้ช็อตเมื่อกี้ถ้าไม่ได้ดอกเมื่อกี้พันหนึ่งมาแม่งคือขาดทุนนะเนี่ยได้ร้อยเดียว โอ้เอาเว้ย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  โอ้วันนี้ดวงโอ้ยังได้ดู โอ้ขนาดเป็นมะม่วงเมื่อกี้วายไปอยู่แถวหลังพี่คิงถอดใจไปแล้วนะพูดเลย โอ้ยังไปขึ้นให้อุ้ย อุ้ยอุ้ยวันนี้มามาสวยจังเว้ย เออ อือหือมา จัดไปลูกพ่อ คอมโบมากระจุยขนาดนี้ เว้ยเบ็ดสี่จ่ายพันกว่าได้อยู่ มาขอแบบเมื่อกี้เลยได้ไหม ขอแบบเมื่อกี้ เออ เออแม่งว่ามาตั้ง เออเฮ้ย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 เอออุ้ยกรอบทองสองอัน ถ้าเจช่องหนึ่งลงเออโอ้ยได้อยู่เจช่องหนึ่งทีกูขอร้องโอ้ยเจช่องหนึ่งให้กูเธอโอ้โหแม่งไม่ได้ โอ้ โอ้ถ้าเจช่องหนึ่งลงวายสี่ช่องดู โอ้เสียดายดูดิเออ โอ้เสียดายโอ้จริงๆถ้าวายสี่ช่องนี่บันเทิงเลยนะโอ้แต่ เออ ยังไงอืมได้อยู่ มีอะไรบ้างเออได้ เจ สอง เจ หนึ่ง เออมา ได้เว้ยเฮ้ยไอ้นี้ไอ้นี้ช่องสองเออมา Y สองช่องแล้ว ยังไง A ช่องหนึ่งทีขอร้อง A ช่องหนึ่งให้กู A ช่องหนึ่งไม่ลงอีกแล้วโอ้โห เออ โอ้โหเว้ย อืมอุ้ยมานี่ก็จ่ายโอ้ย A ช่องหนึ่งเนี่ยพลาดหลายรอบไปนะ อืม โอ้ โอ้โอ้นี่มันจ่ายแบบตุ้ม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 แล้วก็ที่เหลือก็คำนวณทิ้งหมดเลยนะ ดูโอ้จริง โอ้ยแต่สองไม้นี้เอาเรื่องอยู่ไม้เมื่อกี้พันร้อยไม้นี้ไปเจ็ดร้อยกว่าเฮ้ยสองไม้ไม่ตายเลยดู เอ เอาเว้ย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 โอ้มาเหมือนวันนั้นเลย มาเหมือน รอบไหนวะกูมารอบไหนแล้ววะรอบนี้เออรอบนั้นเหมือนกันเลยจ่ายแบบตุ้ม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 เลย เออมาแปลกตลาดน้ำช่วงนี้บอกแล้วช่วงนี้พี่คิงโอเคมากเลยกับตลาดน้ำที่อัปเดตมารอบหลายๆรอบนะเออมันจ่ายแบบ ค่อนข้างจะไม่กักมันจ่ายแบบตุ้ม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 แล้วก็หลังจากนั้นประมาณ สังเกตง่ายเออจริงสังเกตมันมันสังเกตง่ายพอมันจ่ายตุ้มตุ้มตุ้มถ้าไม้ไหนเริ่มไม่จ่ายก็หยุดเลยแค่นั้นเองนะเออ เออ เออโอ้โหแม่ง เออมาสิบวายคู่ป้าบมาป้าบวายคู่ปลาหมึกโอ้ยสามช่องโอ้ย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 ยังได้ไหมเออโอ้โหแม่งเจเสียดาย อืมเอาเว้ย โอ้เป็ดสี่ดูโอ้นี่มันจ่ายดีจังเว้ยเป็ดสี่ดู เอเออยังได้อยู่ มี เอมาสวยสิบไหลมาลูกพ่อสิบเออมาอืมเจอืมเจไม่ได้ โอเคเหล็กสี่หมุนยังได้ลุ้นอยู่โอ้แต่ไม้นี้ก็ไม่ขาดทุนนะเจ็ดสองร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้วเนี่ย เออคิว เคโอ้โห อย่าโอ้โหไม่จ่ายแล้ว อืม เอาละเอาละ ไม่จ่ายแล้วไม้นี้ อืม ขอดูสักรอบหนึ่งสิ ป้าบเอ้ยโอ้โหแม่งลายด้านนอกดีจัดดูโอ้ มา ไปลูกพ่อ อ่ะ ขอแบบตุ้มตั้มตุ้มตั้มสองพันกลมๆได้ไหมให้มันเป็นวันที่ happy ของเราเลยโอ้แต่นี่ก็ได้แล้วนะเอ้ยมาอุ้ยเอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยโอ้ยเปิดมาวายคู่เลยสามตัวโอ้โหสิบตัวแพงหน่อยตัวแพงขอร้องโอ้โหวายสามรอบได้สิบสามรอบเลย เออไม่เป็นไรคุณเยอะๆไว้ก่อนก็ได้ โอ้โอ้เสียดายวายนะน่าจะมีตัวแพงมากสักนิดหนึ่ง เออ เออโอ้ยเต็มเต็มโอ้ยได้อยู่ เจเออได้ คิว หนึ่ง เอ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  หนึ่ง ไม่ลง อย่าให้พ่อผิดหวังลูก อือหือ โอ้ย โอ้ยเอานี่เอาหน่อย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 โอ้โห กูว่าไม่จ่ายแล้วแหละตรงนี้ เออ เจ หนึ่ง ต้องมาแล้วแหละ เจ หนึ่ง อือหือ โอ้โห โอ้โหไม้นี้ชัวร์แล้ว สองไม้แล้วไม่จ่าย อืม เอ้ยทำไมมันหยุดเร็วจังเลยไม่มีไม้ที่สามที่สี่ให้เราสักหน่อยก่อนเหรอเนาะ เออ อืม เดี๋ยวขอดูคำนวณอีกนิดนึงถ้ายังพอมีคำนวณอาจจะขอดูอีกสักรอบหนึ่งนะ เออ โอ้แต่ไม่จ่ายสองไม้ติดเนี่ยมาเหมือนที่พี่คิงบอกต้นคลิปไหมช่วงนี้มาแบบนี้ประจำเลยแบบจ่ายตุ้ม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 แล้วก็หายไป นะเหมือนวันนั้นที่เราแตกมาปุ๊บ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 แตกมาสองสามไม้ติดแล้วหลังจากนั้นก็สองสามไม้ก็ไม่จ่ายเหมือนกันนะ มาจบจบวัดกันไปเลย ได้ก็เลิกไม่ได้ก็ ได้ก็ต่อไม่ได้ก็เลิกเออกูก็เออกูก็พูดงง เออได้ก็ต่อดิเออเลิกทำไมวะ เอ้ยเอาหน่อย เอาหน่อยโอ้มึงไม่ใช่ว่าไม้สุดท้ายมึงปล่อยกูศูนย์บาทเลยนะไม่เอานะกูบอกก่อน เออโอ้โหแม่งอืมสามสิบตังค์ยัดป้อม K A สองทีเออ มีอะไรมะม่วงเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มะม่วง คิว J โอ้โหมึงสลับช่องกันทำไม โอ้ เออ A หนึ่งเออ A หนึ่ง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 หายไปไหนล่ะลูก J เออได้อยู่ K สอง K เออได้สอง A สาม โอ้โห ว่าว่ามันไม่จ่ายแล้วนะตรงนี้นะ เอ้ยไม่แน่ไม่แน่ถ้า A มาป้าบป้าบป้าบมาป้าบ K ป้าบ K ป้าบ K ไป J เออได้อยู่ มีอะไรสิบหนึ่งอือหือ โอ้เลยสองหมุนคูณสิบสี่ โอ้โห โอ้ยได้ไวตั้ง K ช่องหนึ่งขอร้อง K โอ K เต็มกระดานเลย โอ้ย K แบบปิดสวยๆก็ได้ดูโอ้โหแม่ง K โอ้ถ้า K ลงช่องหนึ่งแล้วดูไปแตก Y ช่องหลังโอ้โหได้ลุ้นสักรอบหนึ่งโอ้ไม่จ่ายแล้ว เหงื่อแตกเลย โอเคพัก อ่ะโอเคเอามา ถือว่าได้อยู่นะเก้าร้อยพันหนึ่งก็ถือว่าได้เออนะโอ้ตลาดน้ำช่วงนี้มาแบบนี้ทุกรอบเลยเว้ยนะมาจ่ายตุ้ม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 แล้วก็หายไปนะก็ลองสังเกตหน้าเกมดูง่ายๆถ้าเปิดมาแล้วซื้อไม้แรกแล้วมันจ่ายก็ลองดูสักสองสามไม้ได้พี่คิงว่ามันจะจ่ายต่อแล้วหลังจากนั้นมันก็จะไม่จ่ายก็สังเกตง่ายเออช่วงนี้เป็นแบบนี้ประจำเลยพี่คิงมาหลายรอบรู้สึกว่ามันมาแบบนี้ตลอดเลยนะอ่ะโอเครอบนี้กลับมามีกำไรโอ้โหได้กำไรจากรอบนั้นมาโอเคสรุปวันนี้ happy ending อยู่นะเอออ่ะสำหรับกิจกรรมก็รอติดตามในกลุ่มแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่คิงก็จะมาแบบพูดให้ฟังเรื่อยๆว่ามีกิจกรรมตอนไหนบ้างนะอาจจะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเช่นเคยไม่แนะนำเล่นตามด้วยช่องบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆบินลาไปเลย